นี่ครับวันนี้เราจะมาล่า บริเวณนี้รอบๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นไงต่อ มากครับตัวนู้น แต่กัดอยู่ไกลเราไม่มีเรือครับเราออกไปไม่ได้ หมายเมื่อกี้กัดครับแต่ว่า ไม่ได้ตัวฮะ กัดไม่โดน เราไว้ใกล้ฝั่งก่อน อุ้ยหลุด ครับ เรามาดูหมายนี้ครับ หลุดหลายตัวแล้วครับวันนี้ ดูนะครับนิ่งๆนะ เห็นไหมนิ่งๆนะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหมนะ เมื่อกี้กัดไปตัวหนึ่งฮะ ไซส์สวยอยู่นะ อุ้ย อะไรวะ <laughs> วันนี้คือแบบหลายช็อตมากครับเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้น่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะเผื่อมันมัน มันยังโหดนะมันยังตามเหยื่อ เดี๋ยวเราเอาใหม่ เอ้า ไม่ถึงฮะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ แต่ไซส์ สวยอยู่นะผมว่านะ เมื่อกี้นะ มันน่าจะไม่เข้าเต็มปากนะผมว่า และอีกอย่างหนึ่งผมใช้เป็นคันอ่อนด้วย